เอาเลยครับ หลังจากที่ทางหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือผ่านรอบแบ่งกลุ่มไปเป็นที่เรียบร้อยด้วยการมี 12 คะแนนจาก 4 เกม โดยการเปิดบ้านเอาชนะแอตเลติโกมาดริดไปได้ 2-0 นั่นจึงทำให้อีก 2 เกมที่เหลือ นั่นก็คือเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ FC ปอร์โตและบุกไปเยือนเอซีมิลานแทบจะไม่ต้องเน้นแล้วแหละครับ แต่อย่างไรก็ตามในทางกลับกันครับ สิ่งที่ต้องโฟกัสและกลับมาเน้นเป็นพิเศษ นั่นก็คือการแข่งขันในฟุตบอลรายการพรีเมียร์ลีกในสุดสัปดาห์นี้ครับ โดยในวันอาทิตย์ที่ 7 พฤศจิกายน เวลา 23:30 น.ตามเวลาในประเทศไทย ทางหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราจะมีคิวบุกไปเยือนลอนดอนสเตเดียมของทางขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดหนึ่งในทีมที่ถือได้ว่าทำผลงานได้ดีที่สุดในลีกฟุตบอลอังกฤษทีมหนึ่งณฤดูกาลปัจจุบันภายใต้การนำทัพของเดวิดมอยโดยที่ณปัจจุบันครับทางเวสต์แฮมพวกเขานั้นรั้งอยู่ที่อันดับที่ 4 ของตารางคะแนนมี 20 แต้ม โดยแข่งไปแล้ว 10 เกม ชนะ 6 เสมอ 2 และแพ้ 2 แล้วเช่นเคยครับว่าก่อนที่ matchday ประจำสัปดาห์ของพรีเมียร์ลีกนั้นจะเริ่มต้นขึ้น ทางช่อง Liverpool Today จะพาทุกคนนั้นไปวิเคราะห์เจาะลึก คาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริง และทายผลการแข่งขันในเกมนี้กันครับว่าจะออกมาเป็นยังไง และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะไปเริ่มกันที่ Head to Head หรือสถิติการพบกันของทั้งสองทีมกันก่อนเลย โดย Head to Head การพบกันระหว่างเวสต์แฮมกับลิเวอร์พูลเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาครับ พวกเขานั้นพบกันในรายการพรีเมียร์ลีก 2 เกม เกมแรกลิเวอร์พูลได้เล่นแอนฟิลด์ก่อน เป็นทางหงแดงที่เปิดบ้านเฉือนเอาชนะเวสต์แฮมไปได้ 2-1 ก่อนนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันครับเวสต์แฮมได้เล่นในลอนดอนสเตเดียมแต่ก็ยังเป็นทางลิเวอร์พูลที่ทำได้ดีกว่าเพราะสามารถบุกไปเอาชนะเวสต์แฮมมาได้1-3 ครับนั่นจึงหมายความว่าซีซั่นที่ผ่านมาครับลิเวอร์พูลทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจน เนื่องจากสามารถเอาชนะขุนค้อนได้ทั้งเหย้าและเยือน และยิงได้ถึง 5 แต่ก็ยังเสียอีกถึง 2 ประตู แต่อย่างไรก็ตามครับ เมื่อฤดูกาลใหม่นั้นเริ่มต้นขึ้น การโคจรกลับมาพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดในแต่ละครั้งไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอน นั่นจึงทำให้การพบกันของคู่นี้ดูจะมีความน่าสนใจเป็นอย่างมากนั่นเองครับเอาละครับต่อมาเราไปดูกันที่ความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดกันต่อเลยโดยทางเจ้าบ้านอย่างขุนค้อนครับ พวกเขาเพิ่งจะผ่านศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกโดยการบุกไปเสมอทีมอย่างราซิ่งเกงในเบลเยียม 2-2 แต่อย่างไรก็ตามครับ ถ้าหากมองไปยังตารางคะแนนในกลุ่ม H ต้องบอกว่าทางเดอะแฮมเมอร์เนี่ยเป็นทีมที่ดูจะมีภาษีดีที่สุดที่จะผ่านเข้ารอบต่อไป อีกทั้งพอมองย้อนกลับไปในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดครับ พวกเขาก็เพิ่งบุกไปถล่มแอสตันวิลล่าถึงวิลล่าพาร์คมาได้ 1-4 แถมการทำทีมของทางเดวิดมอยในซีซั่นนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมเอามากๆส่วนในเรื่องของสภาพทีมก่อนที่จะลงพบกับทางหงแดง ก็ต้องบอกตามตรงเลยครับว่านักเตะส่วนใหญ่ของทางเดอะแฮมเมอร์ณตอนนี้ไม่มีผู้เล่นที่ได้รับอาการบาดเจ็บเลยแม้แต่คนเดียวครับรวมถึงเกมยูโรปาลีกที่เพิ่งพบกับเก่งชนะของเดวิดมอยครับก็มีการ rotation ผู้เล่นในหลายๆตำแหน่ง ซึ่งนั่นก็น่าจะทำให้พวกเขามีความพร้อมพอสมควรที่จะรับมือกับลิเวอร์พูลในวันอาทิตย์นี้และ 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดการณ์ว่าทางเดวิดมอยจะจัดลงสนามพบกับทางหงแดงในเกมนี้ครับน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำโดยผู้รักษาประตูชาวโปแลนด์อย่างลูคัสฟาเบียนสกี้แนวรับ 4 คนของพวกเขาครับน่าจะยังใช้ชุดเดิมที่พบกับแอสตันวิลล่านั่นก็คือแบ็คขวาเป็นเบนจอห์นสันคู่เซนเตอร์เป็นเครกซูมาจับคู่กับอันเจโลออกบอนนาและแบ็คซ้ายครับอารอนเครสเวลคู่มิดฟิลด์ตัวรับตรงกลาง2คนมีโทมัสซูเซกจะยืนประสานงานร่วมกับกัปตันทีมอย่างดีแคนไรขยับขึ้นไป3มิดฟิลด์สร้างสรรค์เกมครับมีจารอดโบเวนบราโบฟอร์นาลส์แล้วก็ซาอิดเบนรามาและหน้าเป้าหนึ่งเดียวของพวกเขาครับมิเคลอันโตนิโอ และพอตัดภาพมายังทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราครับอย่างที่ได้กล่าวไปว่าชัยชนะเหนือทางตราหมีแอตเลติโกมาดริดเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้สถานการณ์ของลิเวอร์พูลในฟุตบอลยุโรปนั้นง่ายขึ้นแต่พอย้อนกลับมาดูผลงานนั้นล่าสุดในเกมลีกครับต้องบอกตามตรงว่าลิเวอร์พูลนั้นทำผลงานได้ไม่ค่อยน่าประทับใจสักเท่าไหร่เพราะในเมื่อสัปดาห์ก่อนทำได้แค่เปิดแอนฟิลด์เสมอกับทางไบรตันไป2-2 ทั้งที่ทางหงแดงครับได้ประตูขึ้นนำอย่างรวดเร็วและมีโอกาสที่จะปิดเกมได้หลายต่อหลายครั้งแต่ไม่สามารถทำได้ส่วนในด้านความพร้อมของสโมสรลิเวอร์พูลในเกมนี้ครับจากเกมที่พบกับทางแอตเลติโกมาดริดโรเบโต ฟริมิโนและอเล็ก ออกเล็ก แชมเบอร์เลนดูเหมือนจะเป็น2ผู้เล่นที่ได้รับอาการบาดเจ็บในเกมดังกล่าวแต่อย่างไรก็ตามครับในรายของบ๊อบบี้ ฟริมิโนดูเหมือนจะเห็นได้อย่างชัดเจนก่อนที่จะได้รับการเปิดเผยครับว่าเขานั้นได้รับอาการบาดเจ็บบริเวณแฮมสตริงซึ่งอาจจะทำให้ต้องพักยาวเป็นเวลาราวๆ1เดือนเลยทีเดียวแต่อย่างไรก็ตามครับในรายของอเล็ก ออกเล็ก แชมเบอร์เลนยังไม่ได้มีการรายงานเพิ่มเติมแต่ก็ดูเหมือนว่าเขาไม่น่าจะบาดเจ็บอะไรมากครับส่วนนักเตะที่ได้รับอาการบาดเจ็บก่อนหน้านี้และจะไม่มีชื่อแน่ๆก็คือนาบีเกตา ฮาวิเอเลียตและก็เจมส์มิลเนอร์แต่ก็ได้ข่าวดีกลับมาบ้างครับเพราะเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลได้ฟาบินโญและก็เตียโกอาคันทาร่ากลับมาลงสนามในแชมเปี้ยนส์ลีกอีกครั้งซึ่งก็คาดว่าน่าจะพร้อมในเกมที่พบกับเวสต์แฮมและ11ตัวจริงที่คาดการณ์ว่าทางเยเก้นคล็อปจะจัดลงสนามน่าจะมาในระบบ 4-3-3 นำโดยนายทวารชาวบราซิลอย่างอาริสันเบรเกอร์แนวรับ4คนและจากขวาเป็นซ้ายครับแบ็คขวาเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนคู่เซนเตอร์น่าจะกลับมาเลือกใช้ทางด้านของอิบราฮิมาโกนาเต้จับคู่กับเวอร์จิลฟานไดส่วนแบ็กซ้ายก็กลับมาใช้ทางด้านของแอนดี้โรเบอร์สันสามมิดฟิลด์ตรงกลางครับมีทางด้านของอเล็กออกเล็กแชมเบอร์เลนฟาบินโยทั้งคู่จะยืนประสานงานร่วมกับจอร์แดนแฮนเดอร์สันกัปตันทีมและหน้าเป้าครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ดิโอโกโจตารวมถึงในรายของซาดิโอมาเน่นั่นเองแหละครับ เอาละครับแล้วเราจะมาปิดท้ายคลิปนี้ด้วยการคาดการณ์ผลการแข่งขันว่าจะจบลงยังไงถึงแม้ว่าในซีซั่นนี้ทางเวสต์แฮมจะมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมและสามารถทำอันดับได้ดีในแผนการเล่นของเดวิดมอยแต่ก็เชื่อว่าในเกมนี้ทางลิเวอร์พูลของเราเนี่ยน่าจะเน้นเป็นพิเศษหลังจากที่เมื่อสัปดาห์ก่อนทำได้เพียงแค่แต้มเดียวนั่นจึงทำให้ในเกมนี้ไม่มีทางเลือกและต้องใส่ให้สุดนั่นจึงทำให้ผลที่ถูกคาดการณ์ครับน่าจะเป็นลิเวอร์พูลที่สามารถบุกไปชนะเวสต์แฮมได้1-3ครับสำหรับวันนี้ครับ Liverpool Today ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Liverpool Today กันด้วยนะครับสวัสดีครับ